สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ i n k i s Magic Hair นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้าณะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเพอร์เฟกต์กับมากๆทำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มจา๊าคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ปิดผมขาวปิดผมบางคนที่แบบหัวร้านอย่างของจา้จาเนี่ยจ้าจะมีปัญหาคือตรงนี้อันนี้คือตอนจา้าฉีดไปแล้วนะ นิดหนึ่งนะคะคือจะ,จะมีเวลาจะรวบผมอะ่ะเออเนี่ยอย่างเงี้ยน่เห็นปะหัวล้านเวานลารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะมีปัญหาจะ้ะแล้วคนที่แบบว่าผมงอผมอะไรอย่างงี้ตรงนี้ช่วยได้เลยแลต้กวกเปีต้องเป็นเซรั่มพี่จ๊ะก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสเรย์ด้วยคือวันนี้เราเปิดผมบางฉีดติดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซรั่มทาให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราฉีดกัน เดียวๆน,นะคะโอ้โหคือดีอ่ะคุณไม่ไม่ไมคุณแต่มันจะแห้งยากค่ะสเปรย์ปกติหนึ่งนะคะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะถ้าไม่ใช้ใดก็ประมาณ5 1 0สนาทีแต่ถ้าใช้ใดก็ประมาณ 10, นาทีกว่าๆก็แห้งแล้ว คืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือ1เลยไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ2ไม่แห้งค่ะ3ไม่ดอกและที่สําคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณค่ะไปลองหาซื้อท่นนะคะไปตามในจ้าแม่ Inkis Magic Hair นะคะโหรถดัดรถดับอันนี้สีน้ำตาลน,นะคุณฉันไปได้ผมก่อนนะคะบ๊ายบาย